คลิปในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ หรือว่าเราเนี่ยจะพาไปดูไปพร้อมกันครับ กับเกมที่เปิดตัวออกมาเป็น Official Trailer นะ คือมันเป็นแค่ trailer ไม่ใช่ Release นะครับ ต้องมารุ้นกันอีกทีนะว่าคลิปในวันนี้เนี่ย ตัวเกมจะบอกวันที่ของเกมเปิดหรือเปล่า ซึ่งเกม Parkour Champion เนี่ย มันคือเกมแนววิ่งแข่งแอนิเมะนั่นเองครับ หรือว่าวิ่งแข่งสไตล์แบบว่าปีนตึก ปีนเหินเดินอากาศใช้ skill จากแอนิเมะแล้วก็มาแข่งกันใน map เดียวโดยจับเวลาไปที่จุด checkpoint ต่างๆครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับ เกี่ยวกับเกมแนวใหม่จากแอนิเมะเกมนี้ Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz SHOP ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ AC Arise Crossover AV Anime Vanguard BF Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz SHOP ครับ อยาก AFK 24 ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง ZNOOZE ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น MVP นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ AFK หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สนูดฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในหน้าของ Official Studio 8K นั่นเองหรือว่า X1000 นั่นเองนะครับผมสำหรับสตูดิโอที่ทำ Parkour Champion นะ จริงๆ เรื่องของ Parkour Champion เนี่ยมีข่าวออกมาสักพักแบบแง้ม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 มาสักพักแล้ว ซึ่งผมก็เคยทำคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยครับ คลิปในวันนี้เราไปดูกันที่ description ก่อนเลย description ของคลิปนี้จะมีลิงก์ Discord อยู่นะ ทุกคนสามารถที่จะเข้ามา หรือว่ากดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมใน Discord ได้ที่ลิงก์ในคลิปนี้เลย แล้วสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ The Ultimate Anime Parkour Racing Game ครับ ก็คือเป็นเกมฟอร์มยักษ์นะ The Ultimate อะ Ultimate มันเหมือนแบบว่าสุดยอดแบบท่าไม้ตายอะไรเนี้ยนะ ก็คือ Anime Parkour ก็คือเป็นกีฬา parkour แบบ free running วิ่งกระโดดข้ามตึกอะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นการแข่งขันนั่นเอง เดี๋ยวเราไปลองดูวิดีโอตัวนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีรายละเอียดอะไรให้เราดูบ้างสำหรับคลิปตัวนี้ โอเคครับ เริ่มมาก็โอ้โหดูจริงจังนะ ดู map สวยมากครับ Studio 8K Present นะครับ มาแล้วโอ้โหเป็นไง นี่ครับ รู้สึกว่าจะมีแบบการแกล้งกันด้วยนะ ปล่อยอุกกาบาตหรืออาจจะเป็นที่ด่านก็ได้นะ เออ นี่ ทุกคนมีการแบบขี่แบบสายไฟด้วย แล้วก็นี่พลังอนิเมะครับ พลังอนิเมะก็จะคือทำให้เราเนี่ยเถินทะยานแบบว่าเป็นตัวช่วยนั่นเองครับ Parkour Champion ครับผม เป็น map สไตล์แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชิบูย่านิดนึงนะชิบูย่านะไม่ใช่นีโอโตเกียวนะอันนี้อารมณ์แบบชิบูย่าแบบย่านเมืองที่แบบมีร้านเช่ามีห้างอะไรอย่างเงี้ยครับเชี่ยเป็นไง cutscene แบบโคตรจะเท่เลยว่ะเกมนี้ นี่ไงเราเหินลงมาแล้วก็ใช้เดกุวิจิลันเต้เลยนะ ใช้แส้นะครับวิปส์นั่นเองนะ smash jump นะครับมีใช้แส้เป็นสวิงนะ เป็นแบบไม่ใช่parkour แบบชีวิตจริงนะครับ เป็นแบบเหาะเหินเดินอากาศแข่งกันนะ แล้วจะสังเกตได้ว่ามันจะมี checkpoint ก็คือ จะนับอันดับจากการที่แตะ checkpoint ครั้งแรก นี่ครับ คือมันเหมือนแบบทุกคนจะเดินทางไปที่ไหนก็ได้แค่ไปที่ checkpoint ให้ครบอ่ะ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย เชี่ยมีแบบ ultimate ไง ถ้าไม่ตายคือเป็นการบินไปเลยครับ แล้วไง นี่มงกุฎ อันนี้คือผู้ชนะหรือเปล่า อันดับหนึ่ง victory อะไรอย่างงี้เชี่ยอย่างเท่ทุกคน อ่ะ มาอีกแล้วก็ไอ้ระบบ เกือบหลุดคำหยาบแล้ว หยุดหลุดเลยแล้วกันนะ ไอ้ระบบส้นตีนนี่ <laughs> ไอ้ระบบที่ทำหลายๆคนนี่ปวดร้าวจิตใจกันมาตั้งแต่ Blue Lock Rival หรือว่าจะเป็น Basketball Zero เกมสายกีฬาเนี่ยเรียกได้ว่าโอดครวญกันหมดครับ ถ้าเจอสไตล์นี้นะ คือสุ่มกันขี้แตกอ่ะ จะมี lucky spin มี spin เอาอีกแล้ว สไตล์นี้อีกแล้ว ซึ่งไอสิ่งที่แม่งไม่จำเป็นเลยก็คือเรื่องของเงินข้างล่างครับ spin เท่ากับ 5,000 อะไรเงี้ย อันนี้บ่นหน่อยนะ แต่ว่าคือสุดท้ายคือก็เล่นอยู่ดีแหละ เพราะมันสนุกเนาะ เราก็ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะได้พวก Mystical Secret เองนะครับ ถ้ายังเล่นกันอยู่ คือถ้าแบบมาเล่นวันแรกเลยแล้วสุ่มได้ของเทพๆเลย มันก็จะเก่งแบบเกินไป ลันช์ลี่ทุกคน ลันช์ลี่ อันนี้คือ Mr. Beast เป็นสปอนเซอร์หรือเปล่า เอ้า ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ มีโทโดโรกินะ ก็คือชื่อแบบชัดเจนเลยนะ ไม่มีการหลบนะครับ Half Ice Half Flame เนี่ยไม่มีนะ Instant TP Flash Step ครับ ชังโก จักกะแดสนะครับ โอ้โห มาหมดเลยครับ นารูโตะ Stone Step Wall Magic อะไรอ่ะ หลายเรื่องเลยนะ ทุกคนมากันลืมอ่ะ เฮ้ย ทะลุกำแพง โกโจ แล้วยังไงครับ เชียโยสตินไค กางอาณาเขต ดินแดนไร้ขอบเขต นี่ แล้วหยุดหมดเลยเว้ย อันนี้คืออะไร เป็นแบบ boss fight เหรอ หรือว่าเป็น skill โชว์แอคแอคเฉยๆ โอ้ เป็นแบบ boss fight ด่านแบบด่านบอสแบบบอสโกโจอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แบบอาจจะมีให้เล่นแบบปลดล็อกนู่นนี่นั่นปะ เอามี อ๋อ เป็นการแข่งกัน2ฝ่ายครับ มีโหมด2ฝ่ายด้วย อันนี้ผมไม่รู้ว่าแข่งกันยังไงนะ สู้กันเหรอ เชี่ยมีสู้กันด้วยทุกคน นอกจากการแข่งวิ่งแล้วเนี่ย โหมดแข่งวิ่งก็จะมีโหมดแบบเป็นแบบ battle กันด้วยครับ แบบสู้กันทั้งสองฝ่าย เรียกได้ว่า trailer แบบนี้ผมชอบนะ คือเขาปล่อยแบบทุกอย่างแบบไม่กักเลยทุกคน คือให้ดูเลยว่าตัวเกมจริงจะเป็นยังไง รายละเอียดเป็นยังไง ระบบสุ่มเป็นยังไง มันดูมีความพร้อมระดับหนึ่งนะ น่าสนใจนะ นี่ครับ พวกแอดมินนะ เฮ้ย เอาดึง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 โอ้ยตื่นเต้นเหมือนทุกคน trailer แบบทำแบบดูสนุกมากเลยอะเชียลงมามูซันเหรอ ด่านมูซันเหรอ เอ้ย ด่านมูซันเป็นด่าน secret หรือเปล่าทุกคน Parkour Champion Release December 19 ครับ โอ้เรียกได้ว่าเดือนธันวาคมจะมีเกมอนิเมะใหม่ๆ ให้ลองเล่นกันเพียบเลย ทีนี้ผมก็ต้องเตรียมตัวรอเล่นแล้วละเอ้ยหลายๆคนละรอเล่นเกมนี้หรือเปล่า ตอนแรกเนี่ยหลายๆคนผมทำคลิปไปนะ ผมบอกเลยนะ ทุกคนอาจจะไม่ได้สนใจเกมนี้ครับ แต่ว่าพอมาดู trailer ตัวนี้แล้วน่าสนใจนะ มันคือแบบว่าอาจจะเล่นเป็น arcade game อะไรเงี้ย คืออาจจะไม่ต้องไปคิดถึงระยะยาวก็ได้ว่าเกมมันจะเปิดจะมีคนเล่นหรือไม่อย่างไรนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนที่ดูคลิปนี้เนี่ยอยากเล่นหรือเปล่าแค่นั้นเองนะ เดี๋ยวต้องมารอกันดูอีกทีว่าเขาจะ performance เรื่องของการเล่นในมือถือเล่นง่ายสะดวกกว่า หรือเล่นในคอมโกงกว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่สุดท้ายคือถ้าเล่นในมือถือก็เล่นในมือถืออยู่ดี เล่นบนคอมก็เล่นบนคอมอยู่ดีนะครับผม อันนี้คือจะเปิดตัวในวันที่ 19 ธันวาคม ซึ่งก็จะเป็นเดือนหน้าเดือนธันวาเนี่ยแหละใกล้แล้วอีกประมาณ 10 กว่าวันเอง อาจจะ 20 กว่าวันประมาณนี้นะครับ เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าจับตามองมากๆ ผมดู trailer แล้วมันดูแบบสนุกนะ คือเป็นเหมือน arcade game พวกแบบ Blue Lock Rival พวกแบบ Basketball Zero ซึ่งตอนนี้เกมพวกนั้นน่ะ พวกเกมกีฬาหรือว่า Volleyball Legend อะไรเงี้ย ก็ค่อยๆตีตลาดกันขึ้นมาเรื่อยๆนะ ผมว่าก็ค่อยๆทำกันมาเรื่อยๆ ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นอีก category หนึ่ง อีกหมวดหนึ่งให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกับการวิ่งแข่งกับเพื่อนนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะ แต่ที่มันน่าตื่นเต้นคือมันมีระบบต่อสู้ด้วยสิ เป็นระบบแบบ parkour ก็คือแบบว่าวิ่งแข่งกันนี่แหละ แต่ว่ามีระบบให้กดแบบกดต่อยกันกดทำ damage อะไรเงี้ยนับเป็นแต้มอารมณ์แบบวิ่งให้จับอะไรงี้ไหมเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่สิ่งที่ผมว้าวมากสุดๆเลยก็คือตอนที่ตึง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 เนี่ย อันนี้คือทำ cutscene มาแบบผมแบบรู้สึกสนุกขึ้นมาเลยนะ คือยังไม่ได้เล่นแค่ดูก็สนุกแหละเนี่ยแล้วมันเป็นเหมือนแบบก่อนหน้านี้เราจะเห็นได้ว่าแบบ map ของโกโจเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นแบบกลางอาณาเขตใช่ไหมดินแดนไร้ขอบเขต แต่อันนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบลงไปซึ่งเขายังไม่เปิดนะว่าไอ้ map นี้เกี่ยวข้องกับอะไร Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยอาจจะลงมาเจอบอสมูซันหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน ให้เพื่อนๆคิดเป็นไปต่างๆ นานาให้แบบให้อยากเล่นแค่นั้นเองครับ คลิปในวันนี้ผมเอาเกมแบบนี้มาแนะนำเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขออนุญาตไปก่อนแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย